สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ 2 วัน 1 คืนที่บางกระเจ้าค่ะ วิวแม่น้ำเจ้าพระยากว้างมาก อู้อู้ เข้ากันมาก
ไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันที่บางกะเจ้ากันดีกว่าค่ะ แลนด์มาร์คใกล้กรุงเทพที่เหล่าคนรักธรรมชาติต้องหลงรัก ที่นี่นอกจากจะบรรยากาศดี มีความร่มรื่น อุดมสมบูรณ์แล้ว ที่กินที่เที่ยวเขาก็มีเยอะไม่แพ้กัน พิกัดแรกที่เราจะไปนั่นก็คือสวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช่าจักรยานเพื่อเอาเข้าไปปั่นข้างในกันค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ทั้งวัน 40 บาทค่ะ ก็เราได้แจ้งคุณลุงเจ้าของจักรยานไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาจักรยานกันค่ะ นี่เราเลือกคันนี้เพราะว่าเข้ากับสีชุดเรานะคะ ไปค่ะไปเจอกันในสวนเลยค่ะ
ภายในสวนจะมีเลนสำหรับจักรยาน รอบข้างเป็นต้นไม้นานาชนิดตลอดทาง ทั้งยังมีป้ายบอกชื่อต้นไม้และรายละเอียดต่างๆ ใครที่อยากศึกษาธรรมชาติบอกเลยว่าเหมาะมากค่ะ ปั่นจักรยานชมนกชมไม้มาเรื่อยๆ เราก็มาถึงหอดูนกกันแล้วค่ะ
เข้าไปดูนกกันค่ะทุกคน
เมื่อขึ้นมาถึงชั้น 4 เราจะเห็นต้นไม้จากมุมสูง พร้อมทั้งนกตัวน้อยๆ ที่เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ส่งเสียงร้องจิบๆ ให้ feel ธรรมชาติสุดๆ นอกจากนี้ยังมีสะพานข้ามคลองที่สามารถมาเดินเล่นชิลๆ และถ่ายรูปชิคๆ ได้อีกด้วย
ตอนนี้นะคะเราก็แวะมาเดินเล่นบนสะพานกันค่ะทุกคน คือสะพานนี้เนี่ยจักรยานขึ้นไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถขึ้นมาเดินได้ แล้วก็เขาเนี่ยจะเริ่มต้นจากฝั่งหนึ่งนะคะ สามารถเดินลัดคลองแล้วก็จะไปโผล่ถนนอีกฝั่งหนึ่งได้ค่ะ เผื่อใครแบบมาวิ่งในช่วงเย็น กินลมชมวิวนะคะ หรือว่ามาถ่ายรูปมุมนี้ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ
ชมวิวรับลมธรรมชาติกันจนพอใจแล้ว เราจะไปกันต่อที่คาเฟ่ Hiddenwoods ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่เปิดมาได้ประมาณ 4 ปีแล้ว ใครที่ชอบธรรมชาติ รับรองว่าจะต้องตกหลุมรักร้านนี้อย่างแน่นอน
น่าทานมากเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาลองสปาเกตตี้กันก่อนนะคะ ชูว้าว อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยอ่ะ เข้ากันมาก นุ่มละลายในปาก
เช็คอินคาเฟ่กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปมูเพิ่มความเป็นสิริมงคลกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ โดยจุดหมายต่อไปที่เราจะไปเช็คอินก็คือ วัดพระมหาเทวาลัย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดพระมหาเทวาลัยพระพิฆเนศนั่นเองค่ะ เอาใจสายมูกันบ้างนะคะ ก็คือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าที่บางกะเจ้าแห่งนี้เนี่ยมีพระพิฆเนศองค์ใหญ่มากนะคะ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หลายคนเนี่ยมาสักการะที่นี่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็แวะมาทำบุญไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคลกันค่ะ
ใครที่เป็นสายมูอยากมาขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล ห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลาไปเช็คอินเข้าที่พักกันแล้วค่ะ คืนนี้เราจะพักกันที่บ้านชอเชอโฮมบางกระเจ้า
แล้วมาดูที่พักของเราในวันนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ชอเชอโฮมนั่นเองค่ะ จะบอกว่าเป็นที่พักที่เราไม่อยากจะเชื่อว่าตอนนี้เราอยู่กันที่บางกะเจ้าทุกคน คือที่นี่นะคะเขาจะเป็นแบบ Home Life Studio คือจะเหมือนเป็นบ้านที่แบบเป็นสตูดิโอนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกัน เอาจริงๆนะทุกคนคือเข้ามาเราพักได้หลายสไตล์มากนะ เพราะว่าเราสามารถตั้งแคมป์ได้จริงๆข้างหน้านี้ ใครเป็นสายแคมป์แล้วมากับคนที่ไม่ใช่สายแคมป์มาเข้าใจป่ะมากันแบบเป็นครอบครัว ก็คือแบบสามารถคนนึงตั้งแคมป์คนนึงอยู่บ้านได้ไปเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในบ้านกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ คือเข้ามามีความโปร่งมากค่ะทุกคน พอเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับโซฟาห้องรับแขกของเรานะคะ คือมองออกไปข้างนอกคือแบบร่มรื่นธรรมชาติมากอะเป็นบ้านที่ modern มาก modern แบบอันนี้เหมือนอยู่บ้านจริงๆเลยอะแต่นี่คือเราอยู่บางกะเจ้าแล้วก็แบบบรรยากาศดีมาก พอมาตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอกับโต๊ะกินข้าวค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงมีโต๊ะกินข้าวเพราะว่าเรามีครัวค่ะทุกคน ครัวคือแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมาก คือเหมาะกับการมาพักกันเป็นแบบครอบครัวมากๆนะคะ แล้วคือเขาทำหน้าต่างแบบยาวมากใช่ปะก็คือแสงอาจจะเข้าจากทางนี้แล้วก็ทะลุไปด้านหน้าหรือว่าข้างหน้ามาข้างหลังจะทำให้บ้านแบบดูโปร่งมาก ห้องนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบห้องทำงานห้องอ่านหนังสือใครเบื่อเบื่อไม่อยากทำงานอยู่บ้านไม่อยากอ่านหนังสืออยู่บ้านก็คือมาตรงนี้ได้นะคะไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าห้องนอนกันค่ะทุกคนคือห้องนอนแบบมีความ cozy มากเลยอะ คือด้วยความตกแต่งอะไรมันคุมโทนทุกอย่างเลย ทั้งเตียงที่เป็นแบบสีเขียวแบบนี้ความเป็นไม้ๆความสันๆคือมันเป็นธรรมชาติที่แบบ modern มากอะทุกคน
เช็คอินที่พักเรียบร้อยและพักผ่อนกันจนหายเหนื่อย ต่อไปก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ เย็นนี้เราจะไปทานอาหารกันที่บ้านบ้านบางกะเจ้า โดยเมนูที่เราสั่งมาทานในวันนี้ได้แก่ ลาบคั่ว เมนูพื้นถิ่นชาวเหนือรสชาติจัดจ้าน กลิ่นหอมเครื่องเทศ น้ำพริกหนุ่มที่เสิร์ฟพร้อมแคบหมู ไส้อั่ว แหนม ถั่วลิสง และผักสด คอหมูทอดตะไคร้สูตรเด็ดของทางร้าน แม้จะเป็นเมนูง่ายๆ แต่บอกเลยว่ารสชาติไม่ธรรมดาเลยค่ะ เช้าวันที่ 2 ของทริปแล้วค่ะ เช้านี้เราจะไปเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งกัน ในตลาดมีของกินทั้งคาวและหวานเพียบเลยค่ะ รวมทั้งมีขนมไทย ขนมไทยโบราณ พืชผักต่างๆ ให้ได้เลือกซื้อกันมากมาย แถมพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็น่ารักมากๆ คอยเชื้อเชิญให้เราไปชิมขนมต่างๆ อยู่ตลอด
Turning everything upside down. So move with the time that you have. The world will keep spinning round.
ช้อปปิ้งกันจนพอใจแล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับกรุงเทพเป็นอันจบทริปค่ะ ทริปนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่เหมาะกับชาว slow life มาก ๆ เพราะนอกจากจะอยู่ใกล้กรุงเทพแล้ว ยังไม่ต้องเร่งรีบ ได้ชมวิถีชีวิต สูดอากาศบริสุทธิ์ แถมใช้เวลาเพียง 2 วัน 1 คืนเท่านั้น ใครที่อยากพักผ่อนในวันที่เหนื่อยล้าก็สามารถนำทริปนี้ไปปรับใช้ได้เลยค่ะ